Auto Update ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก และวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยที่ถูกพัฒนาขึ้นในปี 2025 ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของวงการยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ รถถังรุ่นใหม่นี้มีชื่อว่า RTATX 25 ซึ่งย่อมาจาก Royal Thai Army Tank Experimental 2025 และเป็นผลผลิตจากความร่วมมือระหว่างวิศวกรไทยกับสถาบันเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศของไทย RTATX 25 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจทางยุทธวิธีที่หลากหลายในภูมิประเทศแบบไทย โดยมีน้ำหนักประมาณ 45 ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่มีกำลังขับเคลื่อนสูงถึง 1,100 แรงม้าสามารถวิ่งได้เร็วถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ราบ และประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสภาพพื้นที่ทุรกันดาร ระยะปฏิบัติการใกล้สุดประมาณ 500 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง จุดเด่นสำคัญของ RTATX 25 คือการใช้ระบบเกราะผสมคอมโพสิตชนิดใหม่ที่ผ่านการทดสอบแล้วว่าสามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะและแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายหัวรบก่อนจะเข้าถึงตัวรถถัง ด้านอาวุธหลัก RTATX 25 ติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 120 มิลลิเมตรพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีการติดตั้งกล้องเล็งแบบความร้อนทั้งกลางวันและกลางคืน ช่วยให้สามารถมองเห็นเป้าหมายในทุกสภาพแสง พร้อมด้วยระบบเลเซอร์วัดระยะและคอมพิวเตอร์ประมวลผลการยิงอัตโนมัติ ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการทำลายเป้าหมาย อาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลควบคุมระยะไกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่ติดตั้งบนหลังคาเพื่อใช้ป้องกันภัยจากอากาศยานไร้คนขับและการโจมตีของทหารราบ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องวงจรปิดรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน เพื่อเพิ่มการรับรู้สถานการณ์โดยรอบให้กับผู้ปฏิบัติการ สำหรับราคาของ RTATX 25 อยู่ที่ประมาณ 270 ล้านบาทต่อคัน ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับเทคโนโลยีและความสามารถที่รวมไว้ในรถถังรุ่นนี้ รัฐบาลไทยมีแผนจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดซื้อรถถังรุ่นนี้เป็นจำนวนกว่า 100 คันภายใน 5 ปีข้างหน้า เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพบกไทยในระยะยาว Auto Update จะติดตามและรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารไทยต่อไป หากคุณสนใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมติดตามช่องของเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป